หนึ่งสิ่งที่ช่วยคุณสำเร็จเร็วขึ้น นั่นก็คือการที่คุณจะต้องเริ่มเลือกสภาพแวดล้อมที่ดีให้กับคุณนะคะ และสภาพแวดล้อมที่เราสามารถเลือกได้และสร้างได้จากตัวของเรา นั่นก็คือการที่คุณจะต้องเลือกคบคนนั่นเองค่ะ เราจะต้องเลือกคบคนที่เข้ามาแล้วเพิ่มพูนอะไรบางอย่างให้กับตัวของเรานะคะ มาเพิ่มความเชื่อเป็น mastermind ให้กับกันและกันนะคะ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้สำคัญมากๆเลยนะ คุณรู้ไหมคะว่าคนที่คุณคบอยู่ถ้าหากคุณไม่เลือกถ้าหากคุณไม่คัดกรองดีๆนะคะ มนุษย์เขามาพร้อมกับความเชื่อนะคะ และถ้าหากคนที่คุณคบมีความเชื่อผิดๆ มีความเชื่อมีความคิดขาดแคลน มองเห็นแต่ความเป็นไปไม่ได้ เขาจะชักจูงคุณให้ไปในทิศทางนั้นได้ง่ายเลยค่ะ แม้ตอนแรกนะคะ เราอาจจะปฏิเสธได้นะ แบบไม่เอา ไม่เป็นไร ไม่นั่นไม่นี่ไม่นู่นนะคะ แต่ด้วยความที่คุณนะคะ โดนชวนบ่อยๆ ได้ยินสิ่งเหล่านั้นบ่อยๆ คุณฟังบ่อยๆ เนี่ย คุณก็จะเคลิ้มเคลิ้มไปตามเขา แล้วก็มีโอกาสที่คุณจะ สั่นคลอนในความเชื่อของคุณได้ ครูเอวาจึงเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่ค่อนข้างคัดเลือกคนที่จะมาอยู่ใกล้ครูมากๆเลย ถ้าใครก็ตามที่มาอยู่ใกล้ครูเอวานะคะ คุณมักจะขี้บ่น คุณมักจะเป็นคนที่แบบคิดลบต่อตัวคุณเองแบบมากๆๆนะคะ ครูเอวาก็จะเลือกที่จะไม่คุยกับคนประเภทนี้นะคะ เพราะว่าความเชื่อของเขามีอิทธิพลต่อความเชื่อของครูค่ะ ดังนั้นคุณเองก็เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าหากคุณต้องการฝึกฝนตัวคุณให้ประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว ให้คุณเลือกคบคนที่ สอดคล้องกับสิ่งที่คุณต้องการที่จะไป ให้คุณรู้แบบนี้ให้ได้แนบจิตแนบใจของคุณว่าคนมาพร้อมกับความเชื่อ และถ้าหากคุณคบคนที่มีความเชื่อที่ไม่ดี ความเชื่อที่ขาดแคลน คุณกำลังได้รับอิทธิพลความขาดแคลนจากความเชื่อของคนใกล้ตัวคุณค่ะ